อ่าสวัสดีครับผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ แล้ววันนี้เข้ามาอีกเคสหนึ่งฮะอาการเครื่องสั่นนะครับ เรามาดู คันนี้เหมือนกับเคยว่าเคยเปลี่ยนกล่องมาแล้วนะครับ อ่า กล่องที่เขาใส่อยู่เป็นโค้ดนี้นะครับ แต่เลขแค่สี เลขคนละเลขกันเลยครับ คนละตัวกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะว่ารถคันนี้เป็นอะไรนะครับ อาการนะเครื่องสั่นสะดุด เร่งแล้วท่อระเบิดออกปลายนะครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาลงทะเบียนกล่องก่อนนะ ลงเลขแชสซีอัพกล่อง เลขแชสซีของมันตัวเดิมนะฮะ มันต้องเป็นตัวนี้นะ เอ็ม เอ็ม เอช สี่หกสี่หกสามสาม สี่หกสามสาม อ่า บี แซด อาร์ ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง บี แซด อาร์ อ่า เลขมันต้องเป็นเลขตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะรันกันเลย
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah,
เรียบร้อยนะครับ
yeah, yeah.
อ่ะ ตอนนี้เป็นเลขตัวนี้แล้วนะ เป็นเลขเดียวกันแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูโค้ด ตอนนี้เบื้องต้นคือ ลบโค้ดไปแล้ว มันจะขึ้นโค้ดตัว โอ ทู นะฮะ อ่า หัวเทียนสี่หัว คอยเป็นคอยใหม่นะครับ โอเคครับ อ่าสำหรับคันนี้นะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ที่ตอนมาตอนแรก อ่า เครื่องสั่นนะ ขึ้น โอ ทู เซนเซอร์นะฮะ ที่ตรวจเช็คก็คือการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ ทีนี้เราได้ทำการเปลี่ยน เอ่อ ท่อไอเสีย ไอ้ทำท่อ ทำท่อไอเสียใหม่ ท่อไอเสียขาดนะครับ ท่อไอเสียขาด พอติดเครื่องตอนแรกเครื่องจะสะดุดนะฮะ ปุ๊บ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 ไปเลย แล้วก็ยางแท่นเครื่อง อ่า ตอนนี้เราเปลี่ยนข้ออ่อนไปแล้ว อันนี้ลูกค้าได้ตัดท่อแคทออกไปแล้วนะครับ หลังจากตัดท่อแคทออกไปแล้ว เผอิญว่ามัน อ่า ท่อมันขาดที่ข้ออ่อนนะ มันก็เลยทำให้เกิดอาการเครื่องสะดุด ขึ้นโค้ด โอ ทู เร่งไม่ขึ้นนะครับ อืม อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนหัวเทียน เปลี่ยนหัวเทียนไปสี่หัว ลงทะเบียนกล่องใหม่ฮะ คันนี้เคยเปลี่ยนกล่องแล้วนะครับ เปลี่ยนกล่องมาแล้ว อันนี้ลงทะเบียนกล่องใหม่เสร็จเรียบร้อย ให้เลขชัดสีตรงกันนะฮะ กับกล่อง โอเค เรียบร้อยครับ สำหรับ ท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทา ติดต่อสอบถามมาเข้ามาได้เลยฮะกับ เบอร์โทรนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ ช่างต้นทาทาชลบุรีครับ สรุปเบื้องต้นของปัญหาคันนี้ฮะ ที่ขึ้นโค้ด โอ ทู Sensor นะครับ คันนี้คือหลักๆเลยท่อไอเสียแตกนะครับเราได้ทำการเปลี่ยนหัวเทียนไปสี่หัวนะฮะแล้วก็ได้ทำการตรวจเช็คเบื้องต้น พบว่ายางแท่นเครื่องขาดนะทำให้ท่อแตกท่อขาดนะครับ เราก็ได้ไปทำท่อเรียบร้อยนะฮะ หลักๆเลยคือประเด็นนี้ครับ เรื่องท่อไอเสียสำคัญนะฮะระวังกันด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ใช้บริการช่างต้นทาทาชลบุรีครับผม สวัสดีครับ